สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ASEAN Money Talk ที่นี่เราจะพาไปเจาะลึกทุกประเด็นการเงิน การลงทุน และเศรษฐกิจของอาเซียนและโลก ในแบบที่ฟังง่ายเข้าใจได้ แต่คมเหมือนนักวิเคราะห์มืออาชีพ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อที่หลายคนตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวียดนามกำลังจะแซงไทยจริงหรือไม่ ประเทศเพื่อนบ้านที่วิ่งเร็วแบบก้าวกระโดดกำลังท้าทายเศรษฐกิจไทยที่แม้จะใหญ่กว่า แต่เริ่มโตช้าลง แล้วอนาคตของภูมิภาคนี้จะไปทางไหนกันแน่ ไปติดตามพร้อมกันครับ เวียดนามกับไทย นี่คือสองประเทศที่ถูกจับตามองมากที่สุดในอาเซียนเวลานี้คำถามที่นักลงทุนและนักวิเคราะห์อยากรู้คือ เวียดนามกำลังจะแซงไทยหรือยัง และถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นจริง จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสมดุลเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้ ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาขนาดเศรษฐกิจในเชิงตัวเลขรวม หรือ nominal GDP ใหญ่กว่าเวียดนามอยู่ ตัวเลขล่าสุดจาก ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินว่าไทยมีขนาดเศรษฐกิจราว หกแสนหนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ ขณะที่เวียดนามอยู่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ นั่นหมายความว่าถ้าวัดตามมูลค่าเงินตรา ไทยยังนำอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เวียดนามถูกจับตาคือ อัตราการเติบโต เวียดนามโตเฉลี่ยปีละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์แม้เจอแรงกดดันจากเศรษฐกิจโลก ขณะที่ไทยโตเพียง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ช่องว่างตรงนี้จึงทำให้เกิดความรู้สึกว่าอีกไม่นานเวียดนามจะวิ่งทัน ในมิติรายได้ต่อหัว ไทยยังสูงกว่าเวียดนามมาก รายได้ต่อหัวประชากรไทยปีนี้อยู่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อคน ขณะที่เวียดนามอยู่ที่ราว สี่พันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อคน ความต่างนี้สะท้อนว่าไทยพัฒนามาไกลกว่า แต่ก็ชี้ให้เห็นว่าไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยเร็ว แรงงานวัยทำงานหดตัวลง ในขณะที่เวียดนามยังมีแรงงานหนุ่มสาวมหาศาล ค่าแรงยังต่ำ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้นักลงทุน โดยเฉพาะจากเกาหลี ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา ทยอยย้ายฐานการผลิตเข้าไปที่เวียดนาม การลงทุนโดยตรงจากต่างชาติหรือ FDI เป็นตัวชี้วัดชัดเจน ปี สองพันยี่สิบสี่ เวียดนามดึงดูด FDI ได้กว่า สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ สูงสุดในอาเซียน ขณะที่ไทยดึงดูดได้เพียง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ สาเหตุหนึ่งคือการเมืองไทยที่ไม่แน่นอน นโยบายเศรษฐกิจเปลี่ยนบ่อย และต้นทุนค่าแรงสูงขึ้น นักลงทุนจึงมองว่าแม้เวียดนามจะเป็นระบบพรรคเดียว แต่กลับให้ความมั่นใจในนโยบายที่ต่อเนื่องกว่า ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เวียดนามพัฒนาเร็วมาก ทั้งทางด่วน รถไฟ ท่าเรือ และนิคมอุตสาหกรรม เมืองใหญ่อย่างโฮจิมินห์และฮานอยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและสตาร์ทอัพ ขณะที่ไทยเองก็มีโครงการ อี อี ซี และเครือข่ายโลจิสติก แต่ก็ยังเผชิญอุปสรรคจากความล่าช้า และความไม่ต่อเนื่องของนโยบาย แต่การจะบอกว่าเวียดนามแซงไทยหมดแล้วอาจเร็วเกินไป เพราะไทยยังมีข้อได้เปรียบมหาศาล ทั้งขนาดตลาดที่ใหญ่กว่า กำลังซื้อภายในที่มั่นคง และรายได้จากการท่องเที่ยวที่เวียดนามยังตามไม่ทัน ปี สองพันยี่สิบสี่ ไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติราว สามสิบ ล้านคน เวียดนามมีแค่ประมาณ สิบสาม ล้านคน การท่องเที่ยวทำให้ไทยมีเงินตราต่างประเทศเข้ามาอย่างมหาศาล และช่วยพยุงค่าเงินบาทได้ ไทยยังมีภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารที่แข็งแกร่ง เป็นครัวของโลก ในขณะที่เวียดนามก็รุกเข้ามาในตลาดนี้เช่นเดียวกัน แต่ยังติดข้อจำกัดเรื่องมาตรฐานการผลิต จุดที่เวียดนามกำลังขึ้นนำคืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วน โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนและชิป ที่ดึงดูดบริษัทยักษ์ใหญ่เข้ามาตั้งฐานการผลิต ถึงอย่างนั้น การเติบโตของเวียดนามก็ไม่ใช่ว่าจะไร้ความเสี่ยง ปัญหาหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้น ระบบบัญชีที่ยังเปราะบาง และค่าแรงที่เริ่มสูงขึ้นในเมืองใหญ่ ล้วนเป็นสัญญาณว่าการแข่งขันจะยากขึ้น ขณะที่ไทยแม้เติบโตช้า แต่ระบบการเงิน การธนาคาร และทุนในประเทศยังแข็งแรงพอเป็นกันชน เมื่อเอาทุกอย่างมารวม จะเห็นว่าศึกไทยเวียดนามไม่ใช่การวิ่งแข่งในสนามเดียว เวียดนามกำลังเร่งเครื่องเต็มกำลังจากจุดต่ำ มีแรงงานหนุ่มสาวและต้นทุนที่ดึงดูดนักลงทุน ส่วนไทยยืนอยู่บนจุดที่สูงกว่า มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่า ระบบการเงินมั่นคงกว่า และรายได้ต่อหัวมากกว่า เพียงแต่การโตช้าอาจทำให้ถูกมองว่าเริ่มหมดแรง คำถามสำคัญคือ อีก สิบ ปี ใครจะเป็นผู้นำเศรษฐกิจอาเซียน เวียดนามที่กำลังวิ่งเร็ว หรือไทยที่มั่นคงและยังมีบทบาทสำคัญในภูมิภาค บางทีคำตอบอาจไม่ใช่ใครแซงใคร แต่ทั้งคู่จะไปต่อในเส้นทางที่ต่างกัน ไทยอาจเป็นศูนย์กลางการเงินและการบริการ ในขณะที่เวียดนามเป็นศูนย์กลางการผลิต และนี่คือภาพใหม่ของเศรษฐกิจอาเซียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดนี้คือภาพใหญ่ของศึกเศรษฐกิจไทยเวียดนามในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าใครจะไปได้ไกลกว่า ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ASEAN Money Talk เพื่อไม่พลาดทุกมุมมองเศรษฐกิจที่คุณควรรู้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ